เก็บเห็ดแล้ว
อีบแบบนี้
สุดยอด
ขาดิ โอ้ยอีแม่เอ้ย บ่ฉันเห็นงาไหมมันบัง โอ้ยพี่น้อง ขา
โอ้
นี
ย
่ งามค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขาขู่เขาปลาคือเก่าค่ะ ไปตามไปลุ้นกันมื้อนี้พามาหาเห็ดหยัง มาเด้อ
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาหา หาเต่าครับพี่น้อง
พี่น้องมา
เห็ดตับเต่า
มา
ดอกแรกครับอุ
ดอ้กเหล็กแหกมาหลังจากที่บริเก็บมาหลายหมู่
ย แม่น เพิ่งเข้ามาอีกรอบครับ
โอ้ย งามเลยค่ะ
หาเห็ดหยังกับบ่ได้พี่น้องเลย
นี่ โอ้ย
เขามาซ่อมมึงเห็ดตับเต่าครับ
มันมันมัน
มันมันดอกแรกแหกมัน
ตามไปเบิ่งกันว่าเราสิได้หลายจังได
แม่น ไปครับ โอ้งามอีหลีครับ
สองดอกสองดอก
ครูบ่
เอออุ่นข้างในอีกดอกนึง
โอ้โหอุ้ยงามเลยครับ กำลังงามกำลังงาม
นี่ เห็นแล้วมัน ฮะมันอยู่ไหนล่ะ
ตัดเลย
บ่ นี่ อือ
กำลังงามครับดอกซ้ำนี่ มาพี่ครับ
ไปไป
อุ้ย หาปองเขาครับพี่น้อง อุ้ยสาม
ไป
อีกดอกนึง
ไปดอกนึง
อีกดอกนึง
เราจะยกไปเห็นเลย ที่เหลือ
นี่ใบใหม่
เนาะ
นี่
โอ้ ได้แล้วยัง
น้องนั่นมีดอกเดียว
เนาะ
คอหล่อ
แปลกประหลาด ตามาเฮาดี
โอ้เปลี่ยนปานนี่บ่ดีบ่โอ้โอ้โอ้ก็เอาหัว โอ้ยเดี๋ยว
มายับยับ หมดแดงก็เต็ม ถอยถอย ไป โอ้ สวยงามค่ะ
โอ้ยเจ็บเอวแล้วพี่น้องเลย กันมาเก็บเห็ดตับเต่านี่
รุดแล้ว
ทุดกบมนครับพี่น้อง
หมุนแล้ว ปีบ
อุ้ย
แบบนี้
สุดยอด
ขา โอ้ยอีแม่เอ้ย เห็นยัง
เดี๋ยวรุ่นนี้จะยี่สิบดอกเต็ม
มันมันบังบังกล่องบ่เนาะอันงาใหม่นี่
บ่บ่ เก็บไปนั่น
บ่ฉันเห็นงาใหม่มันบัง โอ้ยพี่น้อง งานี่ ดอกนี่เงานี่ โอ้ย ดุดเด้อค่ะนี่ หมุน เออ ค่ะ งามค่ะ
ดอกนี้ครับ
โอ้ย ขา เขาบอกกลุ่มคักๆเลี้ยวไปเห็นเลยพี่น้อง
นี่สมีเห็นอยู่คนน้อยคนนี้บ่เห็นแท้ๆ
โอ้ย กว่าสิเขามาได้อุ้ย
เงินลำบาก
อีหยังล่ะสิบหนามมาใส่คือว่าอีหยังเหยียบแปะ
คุ้ย
<laughs> ข่วยแท้ๆอุ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย
บางหม่องเพิ่นก็เขาง่ายเก็บง่ายครับ
แมนตอนนี้หมูทั้งมดแดงทั้ง
แม่นโอ้ยทางในพุ่นครับ
ทั้งอันนี้ มาเด้อ
สองดอกครับทางในดอกใหญ่ๆครับปูนเห็นบ่พี่น้อง เป็นจานอยู่พุ่น
สามดอกสามดอกไอ้
เฮ้ย สามพุ่นเด้ เฮ้ยให้ดอกนึง
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยเอ้า
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
เต่ายักษ์ครับพี่น้องแต่จูมใหญ่ๆครับ
สั่งแต่มดแดงเลย
โมเมนหมดแดงหมดเวทไฟ
นี่ นี่เฮ็ด <laughs> นี่ อันขี้ต้มกับช่างพ่อว่าไข่อะมดแดงตีอุ้ยดอกนี่
เอา เมื่อนี้เขา หนีจากป่าเห็ดมาป่าท่ามครับพี่น้อง
<laughs>
อุ
นี้
ย
โอ้ยมันกิน ไง
โอ้ย เพชรเต่าเสียงอาจจะแหบในเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นั่นต่ำ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ย เอา อุ้ย สองหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นเห็ดที่หาเร็วบ่ได้ครับ <laughs> เฮ้ย เห็นยัง โอ้ยหิต้มเลียนกับหิต้มเลียนบัดนี้พี่น้องเอ้ยโจ้จ้า เกือบบูดกะหัว โอ้ย
เคลียร์ข้างให้เนี่ย
มา เอาแขนออก
กรุณา อย่าขบสันนะมดแดง ถอยออกมาจ้ะ มันหยากมันหายใจสิออกโอ้หายใจบ่ออกหายใจสิออก
เจติดขัด
ว่านั่น
นั่นโยนทีมอีกโอ้ย
ดีเว้ย
แต่ละมือแต่ละเว้นของเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
ดีนะเฮ็ดตับเต่ามันเก่ง
บางมือเดมีดโอ้เดเฮ็ดแต่กัน มีดจิ้มกันก็มี ไป สายหมุน นะออกมา ออกกำลังกายแอวครับพี่น้อง
อี
อีกสองครับ
งามเนาะ เจอน้ำกันเลยพี่โด
งามกำลังงาม
เอาจะภาพหนึ่งเนี่ย กระบงกือนี่ เฮ้ยเฮ้ย ปาด อืม
แหวดเลยครับครูนี่
งามแท้ โอ้หายากเนาะ
เนียน
ไปน้อย
รถก็ย่างหัวพี่น้องเอ้ย
ตายแล้ว
ย่านได้จุ้งกลับเหือนอยู่ มาใกล้อีกต่างหาก
ค่ะ
หัวสองรอบแล้วครับรอบแรกป้ามือเสารอบสองครับนี่
มาป่าไงล่ะเด้อพี่น้อง
เนียน ขึ้นจากป่าทาม
อืมมันบ่เห็น
มาป่าตาดป่าศาสตร์ครับพี่น้องมาลองลุ้นกัน
สิได้เฮ็ดหยังแน่ เขามาเบิ่งปลาเฮ็ดไข่ค่ะพี่น้อง
นี่ครับ กล่องบางเทือกับโบโฟกัสครับใส่มาด้น หาซื้อเงินซื้อไม่กับบ่มีครับพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อบาง ช่วงบางตอนอาทิ มั่วๆเนี่ย บางเทือแตะจะได้กะมั่วคือเก่าครับพี่น้องบางเทือ ใส่มาจากปีสองปีแล้วครับ สองปีกับฟ้าฝนฟ้าหนาวฟ้าห่อน แดดร้อนๆบางเทื่อก็ ถ่ายบ่ได้ครับ
ควันยังไม่ทันหมดอยู่
<laughs> ผ่อนกับบ่ท่านเหมือนอยู่ครับ โทรศัพท์ก็สิไปล่ะ
ตูมเดียวข้อล่อ
ว่านเขามาอยู่ จังไดจังไดใหญ่แห้งแท
คนละท้รง ก็จะได้บุ
นี่ครับ
อาจจะไม่ได้สังเกตดู งามขนาดค่ะ สูงยาวเขาดี
ผิดพลาดนิดนึงครับพี่น้อง
เด้ง
เด้ง กล่องเต็ม
นี่แหละเกา
<laughs> เมียนแต่ละมือ
เขาเรียกว่า สะดุดเขาเรียกว่าอันนั้นอันนี้
บางมือก็ พ่างบางมือก็ บ่ท่ายครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย หาใส่น้อพี่น้องใหม่บัดนี้
หาหยาก
<laughs>
ช่วง
ใส่ไปก่อนครับช่วงนี้ หากินลำบากเนี่ยครับ
นี่ว่าทายเฮ็ดปวก
เมียน
จะได้จะปลูกโคโล
คุณดอก
ต้นไม้มันล้มใส่แล้วมัน บ่เห็นเลย มันก็ออกเทื่อละดอก ออกหลายๆดอกนี่ก็บ่ได้
อ่ะเหลือเขาอีกแล้ว
ของเขาค่ะ
เขาครับ
มันหาเขาตัดขา อืม แกงหวานหวานแซ่บแซ่บเลย เนาะ
แม่น
แกงมันแจงแซ่บ ถูกต้องค่ะ ออกก็ออกว่ามีหมูเนาะ
แม่น
<laughs>
เฮ็ดนานี่ก็ออกจังได๋บ่ฮู้
ตูมเห็ดไข่ค่ะ
สองตุ้มครับ
<laughs>
เดินเดินพ่อเดินเดินพ่อ
เห็นหางแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น
บ่แม่นหางธรรมดาเด้หางแห้ง
ห่างอีหลีครับ
<laughs> หางมาก บ่แม่นสิได้อวยไปหาหน่อใหม่แล้วติพี่น้อง
ย่านอยู่
อืม นี่ค่ะ
เดี๋ยวสิพักป่าไว้จักมือครับ
จักหมูสองหมู
แม่น
ไปสิอวย
ค่อยเข้าป่าใหม่
สิอวยเขามาใหม่ นี่ค่ะพี่น้อง ตูมใหญ่ๆ โอ้ตูมงามตืบอยู่เด้อนี่ฝนบ่ถือเนาะ
แม่น หม้องนี้ออกไหมครับ
เห็นที่หลัง เอ้า ออกตัวอีกบ่ เฮ็ดไข่เขียว
เป็นจะได้ได้บ่มันสิได้แต่ดอกมันติ
เจาะกลาง
กินกลางโอ้ย
โอ้ย
ได้ดอก
ไปปนยำใส่กันไป เช้านี่
มาดอกนี้งามอยู่ นี่ เห็ดไข่เขียวครับ
โอ้ งาม
จะรีบไปไหนนี่อยู่ข้างกันเลย
เจ้าละงางกายเฮ้ยแบบยังไงนะ เห็นไหม
เออ
ดีใจคัก
นี่
แล้วแต่สิบ่มาพอ
เงี้ย เห็ดไข่เขียวครับ
<laughs> อืม งามค่ะพี่น้องงาม
ไป ไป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  โอ้ยอย่าเผาเด้อสาวเจยสาวเจยโทรมา
ก็ออก ออกมาใหญ่อยู่ตัวล่ะ นี่ เอาหอยบาวสุวิทย์เพิ่นเก็บเพชรเผิงตองค่ะ
เออ โอ้ได้มีดแหลมไหมครับพี่น้อง
ลุงเอามาให้
เนี่ยเข้าป่าต้องพกมีดครับ
เวลาเขาปลาพกมีดพกอันนี้ มามาเอาให้ไข่เขียวข่อยนี่ ปล่อยอยู่นี่
โอ้ย
ดอกบัวใหญ่ดอกฮอตเตอร์
สวยงาม
อู
โอ้้
ขา
ขา ป๊า
ดอกบัวใหญ่เด้อขาจังแน่
ด
นี่คุ้มค่าค่ะพี่น้องหอมบ่ดมเบิ้ง
หอมอีหลี จุ๊บด้วย
<laughs> ให้วาสนาละได้โอ้ย
อืม โอ้ให้วาสนา
ให้ได้เก็บละได้นี่
เย้ เก็บเพชรแล้ว
คนไทยก็อยากหัวคน ปัดยำเอาเฮ็ดกันมุนหม่องนี้ก็ว่าอุ้ยดี
เฮ้ย
ดีที่สามพยายามเฮ็ดข่อยมุน
อุ้ยเกือบมุนนี่เลย
ว่าไงนี่ บอกว่าอย่าเต้นมาง่าย
โอ
โอ้ย
้ยนี่สาวบมุน
อันเฮ็ดข่อยมึนข่อยสิฆ่าเจ้าถิ่มเพื่อข่อยสิหาพ่อแม่
เอา
ไม่จะเหลือน้อยแต่ก็เหลือนะ
อืม
นี่ อู้
ขาใหญ่คักเลย
งามของข่อยเด้อ
ดอกน้อยเป็นเป็นไรแต่ขาอวบ ขาใหญ่
เสียบน้ำขานี่แหละได้ตั้มปน
เมียน ไปพี่น้องสิพาพี่น้อง เมื่อแล้วครับบาดนี้ อวยแล้วครับอวยแล้วเด้อหมานแล้วครับ <laughs> สาวกนิกา เจ็บแขนล่ะ เฮ็ดได้เฮ็ดหนักครับมื้อนี้ เอาหมานเฮ็ดตับเต่าเฮ็ดไข่อยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดไข่ก็งามตับเต่าก็สวยครับ ไปครับอวยเหรอ อุ้ยหมานครับมือนี้
หนังคือเก่าค่ะ เห็ดตับเต่าเห็ดไข่
นี่เห็ด
แน่นๆนักๆเนาะ
นี่ครับเห็ดของเฮาโอ้ยหมานครับ
เห็ดไข่กับพอเป็นหมูอยู่บ่ได้แต่งกระตาดอกเด้อพี่น้องมัน
แมน
ยุ่งยาก ไปสำหรับคลิปนี้ค่ะเอาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะลาไปก่อนค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระบาวสุวิทย์เด้อค่ะ <laughs> เมื่อย <laughs> ดูเห็ดตับเต่า
เมื่อยดูเทศตับเต่าครับ แมนครับ
ค่ะ
ไป
กะสิหาเฮ็ดหาหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะ
แมน
ไปค่ะกลับบ้านกันเฮามื้อนี้หมานแล้ว
ไปครับ พบกันใหม่มื้อหน้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง